หลังจากวิดีโอก่อนผมต่อ mecha ตัวแรกไปหนึ่งตัวนี้เริ่มติดใจครับ วันนี้จัดมาใหม่อีกหนึ่งตัวครับพบเยอะกว่าเดิมเท่กว่าเดิมอ๋ออันนี้สังเกตที่หน้าดีๆครับ มันเหมือนธีมสามก๊กกับพูดง่ายนี่คือกวนอูครับโอ้หน้าแดงแล้วก็ถือเรียกว่าอะไรอะ เคียวเรียกผมผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันทวนเออประมาณนั้นนะครับอ่าเป็นตัวที่เท่ขึ้นกว่าเดิม วันนี้เรามาแกะแล้วต่อกันเหมือนเดิมครับอ่าอันนี้ไม่รู้กี่ข้อต่อแล้วแต่ก็เป็นหุ่นยนต์แบบนั้นเหมือนกัน แล้วก็เป็นตัวป้อมๆเหมือนกันเลยนะ มาลองต่อกัน อ่ะรอบตัวนี้ครับชื่อซีรีส์คือ Hero Warrior หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่า <laughs> จะเป็นอย่างนั้นนะ ผมคือตัวนี้อ่ากวนอูแล้วตัวนี้คือตัวอะไรเนี่ยไม่ได้มีชื่อบอกเหมือนกันอ่าไม่รู้มันจะมีสามตัวอ่าใช่ใช่ใช่นี่นี่มันจะมีสามตัวครับโป๊ะโป๊ะโป๊ะนะครับผมก็จัดตัวที่เออผมชอบสีเขียวอยู่แล้วแหละก็เลยตัดสีเขียวมานะครับมาดูกันข้างในหน้าตาเป็นยังไง ทาดามโอเคมีพวกอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็คู่มือให้พร้อมนะครับเนี่ยเป็นข้อต่อเหมือนบนเดินสามข้อต่ออย่างนั้นเลยเฮ้ยซึ่งข้อต่อมีไม่มากโอเคอยู่นะคู่มงคือโอ้โหคู่มือใหญ่จังนี่อ่ามีบอกกันเดี๋ยวชัดเจนมีของแต่งพร้อมนะครับเยี่ยมอ่ะโอเคมาลองเล่นกันก็ไอ้พวกนี้เป็นพวกเปลือกใช่ไหมน่าจะต้องไว้ที่หลังสุดเลยนะครับมาดูกันนะครับในขั้นตอนต้นอ๋อเขาเริ่มที่หัวก่อนเลยเนาะมาถึงเอาหัวก่อนปึ๊บปั๊บปึ๊บเอ่อ ทำไมหัว มีสองจุดเหรอสองแบบยังไงไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> อ่ะพอหัวเสร็จปุ๊บอ่ะหนึ่งสองสามสี่อันนี้ก็ไปตัวอ่าอ๋อเขาแยกกันชัดเจนเลยนะครับส่วนหัวส่วนตัว ส่วนแขนส่วน ขาแหละใช่ไหมเออขาใช้คำนี้ขาแล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาต่อประกอบกันออกมาเป็นรูปแบบนี้อ๋อ อันนี้คู่มือมันจะแตกต่างกับอันนู้นนิดนึงนะครับถ้าเป็นตัวสามข้อต่อตัวเก่าที่เราเคยต่อกันเขาจะแบบเรียกว่าอะไรนะก็บอกบอกไล่ลำดับไปอันนี้เขาบอกทีละส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต่อตรงไหนก็ได้เราจะเริ่มจากอันไหนก่อนก็ได้หมดเลยไม่มีปัญหาใช่ป่ะอ่าแล้ว สามตัวมันแตกต่างกันนี่อ่าที่เฮดเนี่ยหนึ่งสองสามก็คือทั้งสามตัวเนี่ยหัวแตกต่างกันซึ่งผมจะรู้ได้ไงเนี่ยว่าหัวหัวของผมตัวไหน น่าจะตัวนี้ นะ <laughs> เออเราก็ต้องดูหัวของตัวเองพูดง่ายๆนะครับอ่ามางั้นเราหัวก่อนเราไล่ตามลำดับเขาแล้วกันเพราะว่าเขาเริ่มต้นที่หัวเราก็ต่อตามนั้นเลยเราเอาหัวมาก่อนแล้วกันนะครับดูพวกของที่น่าจะเกี่ยวกับหัวทั้งหมดอ่านี่ อ่าหัวหลังหัวหน้าใช่ไหมแล้วก็มีไอ้ตรงทองทองเนี่ยอ่าแล้วก็ อะไรอีกอันหนึ่งมันจะต้องมีข้อต่อสักอันนะก็ข้ออยู่นี่ไงเนี่ยมีหมดเลยทุกอย่างพร้อมเลย <laughs> อ่ะโอเคข้อเข้านี่ต้องมีข้างล่างนิดนึงอ่ะโอเคนี่ใส่ข้อเข้าไปตรงนี้ปั๊บจึกแล้วก็มีข้างล่างตรงนี้นิดนึง นี่เป็นเหมือนแบบเป็นหน้าใช่ป่ะ เข้าไปเอ๊บอ่าใช่ครับ จากนั้นก็เอาโอ้ เอาหัวใส่เข้าไปเหรอ อ๋ออันนี้หัวหัวปุ๊บปุ๊บสองอันนี่ อันนี้ด้านหน้าใส่ เอาใส่เข้าอ๋อใส่เข้าตรงนี้ปุ๊บ อ่าแล้วก็ มีข้างหลังโผล่มาโอ้มันก็ไม่ยากนะมันเหมือนแบบว่าแบบตอบประกอบมาเรียบร้อยแล้วอ่ะเราแค่ทำตามขั้นตอนใส่เข้าไปตามรูปรูปที่มันมีอยู่ ซึ่งตามรูปตามตรงเป๊ะเลยใช่ไหม อ๋อไม่ใช่อันนี้ความหัวเออ นี่อ่ะความหัวอย่างนี้นี่นะเป็นอย่างนี้เลยโอ้โอ้เป็นหน้าแดงอย่างนี้เลยนะครับนี่มองเห็นเลย ปึ๊บแล้วก็ต่อประกอบกันเข้าระหว่างข้างหน้ากับข้างหลังข้างหน้าต้องคว่ำลงแล้วกันถ้างั้นมันน่าจะเข้ายากอึ๊บอ่ะเอาหน้ากับหลังมาต่อประกอบกันชึบ กดเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บจริงดิเอาจริงดิง่ายๆแค่นี้เลยครับ อ่ามันควรจะต้องต่อกันใช่ไหม ผมว่าอันนี้ออกก่อนมันมันกดไม่ได้อ่าโอเค เฮ้ยง่ายอย่างนี้เลยอ่ะ เฮ้ยผมว่ามันง่ายกว่าสิบสามข้อต่อเยอะเลยครับคล้ายๆว่าอ่านี่กดให้แน่นอ่าคล้ายๆว่าเขาแบบออกแบบมาให้มันเป็นแบบรูปทรงอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วครับเราแค่กดกดกดเข้าไปนะครับแต่ทีนี้ต้องระวังก็คืออย่ากดแรงบางจังหวะที่มันฝืนหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวมันหักเหมือนอย่างนี้ปุ๊บเห็นป่ะเฮ้ยเสร็จแล้วหัวโอ้โห อ้าวง่ายเลยครับแบบนี้นี่ส่วนหัวเห็นไหมในขั้นตอนนี้แค่นี้เองนะครับโอเคแล้วก็ไปต่อขั้นตัวขั้นอะไรอย่างนี้โอ้ยไม่ยากไม่ยากวิดีโอนี้ผมบอกผมว่าผมให้สิบห้านาทีอะน่าจะเสร็จนะมั้งนะ <laughs> ด้านหน้าคือที่เป็นตัว T อ่าเราต้องปรึกดูจากคู่มือนะครับดูว่าคู่มือเขาเป็นตัวไหนและเลือกหยิบตัวให้ถูกนะครับตัดไม่ออกซึ่งตรงนี้น่าต้องตัดเอาใช่ไหมตัดเอาเลยอืม ถูกนะเออดูด้วยนะบางทีไปตัดไปตัดตรงส่วนที่มันจะต้องมีอยู่ที่ตัวออกไปงามไส้ก็มี เอ้ยอ่ะ ก็เป็นสีเขียวตรงนี้ปุ๊บด้านหน้าจะเป็นสีดำใช่ไหม อ่าด้านหน้าตัวนี้เป็นตัวสีดำที่มีที่มีออกข้างๆไหนนี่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 ตัวนี้นะครับออกข้างๆมันพอดูรูปมองเห็นอยู่นะครับอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมันพอมองเห็นอยู่เป็นตัวข้างๆนะครับ บี เก้า อ๋อมีบอกรหัสอยู่ บี เก้า นี่ บี เก้า อ่าอันนี้ อี ห้า E อ๋อมีรหัสอยู่ครับนี่ B อ่าเดี๋ยวผมให้ดูใหม่อีกทีผมไม่ได้ดูแต่ต้นนะโอเค อ่าเมื่อกี้เอาไม่มีแล้วอ่ะ A ไม่มีแล้วมาถึง E เนี่ย E เห็นปะ E อันนี้ B อันนี้ F อันนี้ H นะครับอ่า โอเคถ้างั้นอ้าว อี ห้า อ่าอันนี้ บี เก้า รหัส บี เก้า มาก่อน บี เก้า อยู่ตัวนี้อึ๊บอ่า อึ๊บ บี เก้า แล้วก็ อี ห้า กับ อี สี่ อ่า นี่ E เอาไม่ใช่นี่ F นี่ E อ่ะ อี สี่ อี ห้า อี สาม นี่ อี ห้า อี สี่ อยู่นี่อ่า ส่วนนี้ อี ห้า ใช่ป่ะนี่ อี ห้า อยู่นี่ โอ้ ง่ายครับ ถ้าอย่างนี้ง่าย สิบสาม ข้อต่อมันไม่มีตัวบอกนี่ผมก็เลยชินกับการไม่มีอ๋อ มันเป็นแบบลายเขาหรอกเนาะใช่ป่ะ สีทองปรับ อ่า สิบสาม ข้อต่อตัวเก่ามันไม่มีมันบอกอย่างนี้ ผมก็เลยไม่ชินครับ ไม่ชินกับการที่มีที่บอกอ่ะอะไรอย่างนี้ก็ติดเข้าไปข้างหน้า โอ้ มันติดง่ายครับ มันเป็นแบบล็อกแบบเข้าแกร็บกรึบแล้วแน่นเลยนะครับ อ่า นี่ข้างหน้าเสร็จนะครับ ข้างหลัง อี สาม นี่ อี สาม ก็คือตัวนี้ เอ่อ จึ๊บ อี สาม ด้านที่มีตุ่มใส่เข้าตรงนี้ อ่า แล้วแบบคู่มือเขาดูง่ายครับ มันค่อนข้างชัดเจนเข้าใจแจ่มแจ้งอยู่นะครับ ผิดหันหัวขึ้น <laughs> เห็นไหมอ่า เราดูจากคู่มือแล้วก็หันหัวหันหางให้ถูก หันซ้ายหันขวาให้ถูกก็ได้แล้ว อึ๊บ อืม นี่ อ่า โอเค นี่ ตรงนี้เสร็จจบหนึ่งตัว นี่ ในขั้นตอนที่การต่อตัว ด้านหน้าหนึ่งนะ ทีนี้ครับ ก็มาที่ด้านหลัง ด้านหลังเดี๋ยวเรา เดี๋ยว อันนี้เราทิ้งไว้ก่อน มันอยู่ตรงนี้ ค่อยเอาด้านหลังมาประกอบครับ วางไว้ปุ๊บ มาที่ตัวด้านหลังครับ ก็ตัวใหญ่อันแรกเลยแน่นอนครับ นี่ เฮ้ย ง่ายเหอะ ชอบแกะอะไรง่ายทุกอย่างคือง่ายหมดเลย มีบอกหมดนะครับ เอฟ ห้า หนึ่ง แล้วก็ บี สิบสาม บี ยี่สิบ บี สิบเก้า นะ B F มาก่อนแล้วกัน F อยู่ไหน อ้าว อ๋อ เอฟ ห้า คือตัวนี้แหละ เออ ที่เหลือก็ B หมดเลย บี สิบสาม สิบเก้า กับ ยี่สิบ นะครับ หาหาเลย จริงๆดูจากรูปก็ได้นะ ถ้าไม่แน่ใจนี่ สิบเก้า อ่า สิบเก้า สิบสาม ยี่สิบ อ้าว ก็อยู่ตรงกันหมดเลยเนี่ย อ่ะ ก็ต่อต่อกันเข้าไปนะครับ อ่า หน้าเสร็จหลังเสร็จนะครับ ต่อไปครับนี่ ขั้นตอนที่สามของ body ของร่างกายนะครับ บี สิบ บี ยี่สิบเอ็ด เอช สาม นี่ โอ้ มีตัวนี้แล้วมันง่ายขึ้นเยอะเลยครับ อ่า ยี่สิบ อ่ะ เฮ้ย บี สิบ บี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด อ่า แล้วก็สิบ นี่ บี สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ เอช สาม นี่ อ่า โอ้ ง่ายง่ายง่าย ดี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  ปั๊บ อืม อ่า อย่างนี้ ปั๊บ ใส่เข้าไป จึ๊ก ใส่เข้าปะกดได้ไหม หรือว่าต้อง มันต้องฝืนอะไรยังไงนี่ผมก็ไม่แน่ใจ แต่มันเหมือนเหมือนมันกดไม่ลง เหมือนมันมีแง่งอยู่เล็กน้อย อ้าว ไม่รู้เหมือนกัน เราใส่ เข้าข้างหลังก่อนก็ได้ เข้าตรงนี้ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ ในด้านหน้าด้านหลัง ด้านเว้าอยู่ข้างหน้า อ่า โอเค มันกดไม่ลงอะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ายังไงเหมือนกัน เฮ้ย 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 กลิ้งหาย อึ๊บ เอ๊ะ ตรงนี้ เอ่อ เว้าอยู่ด้านหน้า กด ก็เหมือนเป็นล็อกอะ เดี๋ยวผมลองกดดูก่อนนะ ลองกดกับพื้นดูไม่แน่ใจ อ่า โอเค เป็นล็อกเข้าอย่างนี้ ปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้ครับ เอาสามส่วนมาต่อประกอบกัน เริ่มจากหน้า แล้วก็อันนี้อยู่ตรงกลาง หันหน้าเข้ามาทางนี้ นี่นี่นี่มีช่องนี้อยู่นะครับ ใส่เข้าช่องไป ปั๊บ อ่า แล้วก็ข้างหลัง เอ่อ เอ๊ะ เอ๊ะ มันติดอ่ะ ติดอันนี้ครับ ผมต้องทำไงเนี่ย อืม อันนี้ผมก็ถูกแล้วนะ เขาก็บอกให้ตรงนี้ แต่ว่า อ้าว มันติดนะครับ อันนี้ไม่ ไม่ชัวร์เลยครับ เอ๊ะ อ๋อ หรือว่านี้ไม่ใช่ครับ อันนี้ใส่เข้าไป ข้างใน ไม่ได้ตรงล็อกนี่หรอ ใส่เข้าไป ด้านหน้า เอาใหม่อีกที เอาใหม่อีกที อ่า เข้าใจละ อันนี้น่าจะไปอยู่อย่างนี้ อ๋อ ไอตัวชั้นแรกสุดผิดพลาด นี่ ใส่เข้าไปอย่างนี้ เออ เออผมก็นึกว่าใส่ข้างบนนี่ ล็อกเข้าอย่างนี้ แกร็บ โอเค อันนี้มันจะได้เข้าล็อกของมันได้ ผมก็ว่าอยู่ อึ๊บ อ่า โอเค กดให้มันแนบสนิทกัน ยังไม่สนิท กดได้อีก กดได้อีก ไม่ได้ก็วางกับพื้นไป ปึ้ง โอเค เรียบร้อยในส่วนตัวเสร็จครับ อ่า หัวแล้วตัวแล้ว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วไหมอ่า ทีนี้ก็เหลือส่วนของแขนขาครับ ซึ่งมันก็ต้องทำเหมือนกันแขนสองข้างขาสองข้างนะครับ แต่อาจจะต้องดูที่ เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ บางส่วน บางตัวไม่เหมือนกัน บางตัว อ่า บางทีไหล่ขวา ตรงกลางก็ต้องเป็นข้างขวาด้วย บางทีมันแทนกันไม่ได้ แต่ถ้าเกิดมันแทนกันได้มีปัญหา ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า โอเค ก่อนนะ น่าจะใช่เนี่ย เห็นไหม เหมือนอย่างตรงเนี้ย อ่า อันนี้มันแทนกันได้ สิบห้า สิบแปด สิบหก สิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้ เอฟ เจ็ด เอฟ แปด นี่ เอฟ หก เอฟ เก้า น่าจะต้องเป็นข้างนั้นนะครับ เหมือนอันนี้ข้างขวา อันนี้ข้างซ้ายอะไรประมาณนั้นนะ อ่า เราก็ลองไล่ เราทำตามขั้นตอนเขาไปเลยก็ได้นะครับ เริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งก่อนเลยนะ อ่า บี เจ็ด บี สี่ อ่า B คือนี้ใช่ไหม บี เจ็ด เออ ชึบ นี่ บี เจ็ด อ่า แล้วก็ บี สี่ บี สี่ อยู่นี่ อ่า มันก็น่าจะเป็นคู่กันแหละ อ่า บี เจ็ด บี สี่ ถ้าเป็นทางนู้นก็น่าจะต้องเป็น บี สิบเอ็ด แล้วก็ บี หก ใช่ไหม อ่า ใช่ เห็นไหมครับ มันจะเป็นคู่กันอย่างนั้น อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมว่าเราแกะออกมาให้มันเป็นคู่ๆแบบนี้เลยไหม เราจะได้แบบ อ่า รู้เลยว่าพอทำคู่แขนข้างหนึ่งเสร็จแล้วก็ไปทำแขนต่ออีกข้างหนึ่งที่มันจะเป็นคู่เหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวเล็กๆอาจจะยากนิดนึงนะ แต่ก็ต้องทำได้ อ่ะ โอเค อ่ะ บี เจ็ด บี สี่ แล้วก็ เอฟ เจ็ด เอฟ แปด เอฟ เจ็ด เจ็ดกับแปดใช่ป่ะ อ่า เจ็ดกับแปด นี่ อ่า แล้วก็เอามาต่อประกอบกันตามแบบนี้เลย ปึ๊บ ไหนเอ่ย อันนี้ตั้งบน อึ๊บ นี่ แล้วก็จิ้มเข้าไป ชึก อ่า แล้วก็ใส่แขน เอฟ เจ็ด เอฟ แปด บับ ปึ๊บ ไหน นี่ อ่า อันนี้ต้องใส่สูงเท่าไหร่คือมันได้เท่านี้อ่าปึ้งเนี่ยก็เป็นแขนเห็นไหมครับทีนี้ก็มือแล้วก็เลือกได้ว่าจะใช้มือไหนนะครับมือจะเอาเป็นแบหรือเป็นกำก็ได้หมดนะครับอันนี้เหมือนจะเป็นข้างซ้ายเอาเป็นแบไว้แล้วกันนะอ่าถ้าแบไว้ก็จะเป็น บี สิบห้า นี่เห็นไหมจะมีข้างบอกอยู่ชัดเจนแบบนี้ไม่หลงไม่หลง นี่อ่าได้แล้วครับก็คือแขนก็ขาดตรงไหล่นะครับตรงหัวไหล่นั้นอ่า เอฟ สิบ ไหน อ้าว อ๋อ F อยู่นี่เออผมก็ว่าอยู่หาไม่เจอนี่ เอฟ สิบ ก็จะเป็นแบบที่เป็นแบบแหลมๆตรงนี้หน่อยนะครับซึ่งก็สามารถใส่ตัวเหลืองๆเข้าไปได้นะครับ อี หก อี เจ็ด นี่ อี หก อี เจ็ด อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่า อี หก อี เจ็ด มันก็ทั้งสองข้างแหละมันจะเหมือนกันแขนสองข้างขาสองข้างมันจะต่อเหมือนกันนะครับเมื่อต่อข้างหนึ่งเป็นอีกข้างหนึ่งเราก็รู้แล้วก็ใส่ได้เลยไม่ต้องดูแล้วก็ได้นะครับอ่ามันจะพอพอรู้อยู่นะครับอ่า อี หก อี เจ็ด ก็ใส่เข้าไป ตามรูปร่างของเขาอึ๊บ แน่นไหมมันต้องมีเล็กใหญ่อะไรยังไงบ้างไปเนี่ย <laughs> อ่ะใส่เข้าไป อี หก อี เจ็ด แล้วก็สวมลงไปเลยครับสวมลงไปตามอ่ามันมีล็อกของมันอยู่ใช่ไหมนี่ นี่นี่เห็นไหมมันจะมีแง่งแง่งให้แง่งเข้าที่ล็อกแกร็บ อ่านี่ดังแก๊บอย่างนี้ข้างนี้เข้าไหมอึ๊บอ่าเรียบร้อยเสร็จครับนี่แขนหนึ่งข้างนะเพราะฉะนั้นแขนอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับเหมือนเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเคยมีประสบการณ์ต่อไม่ยากเพราะว่าเราทำข้างหนึ่งก็รู้แล้วใช้ส่วนไหนบ้างแล้วก็เอาคู่มันสมมติพวกนี้เขาก็จะวางไว้คู่กันอยู่แล้วนะครับ เอออันนี้ยากหน่อยนี่อ่าไปตัวนี้คู่กันตัวนี้คู่กันเห็นไหมแขนแขนแล้วก็อ่าส่วนบล็อกบล็อก ตรงนี้ก็นี้ฟับ ฟับมือข้างนี้น่าจะต้องเป็นที่สำหรับถืออาวุธนะครับก็จะต้องเป็น บี สิบเจ็ด นี่อ่า อึ๊บอ่าโอเคประมาณนี้นะแล้วก็ตัวต่อหัวไหล่เหมือนเดิมนะเราหยิบมาให้หมดเลยเพราะเรารู้แล้วไงว่าเป็นยังไงไม่ผิดแน่นอนนี่อ่า ปึ๊บ ปึ๊บอืม โอเค แปดเก้าอ่ะ โอเคเรียบร้อยนี่เราใส่นี่ก่อนเลยปึ๊บ แปด ปึ๊บ เก้าอ่า โอเคนี่หัวไหล่นะครับแล้วก็ต่อไปอันนี้ให้เรานึกภาพว่าก็จะเป็นมือซ้ายละอันนี้ก็คือต้องหันเข้าตัวนะครับมือซ้ายก็มาทางนี้ก็ต่อมา ปั๊บ อึ๊บ อ้าวทำไมใส่ไม่ลงอ่ะ ไม่เอาสิพูดซะดิบดีเลยพอถึงเวลาใส่จริงใส่ไม่ลงเฉย อึ๊บ เฮ้ยใส่เข้าที่ไหมใส่ไม่เข้าอ่ะ ว่าผิดข้างเหรอเขาต้องใส่เข้าจากข้างในเหรอ อ้าวใส่อย่างนี้เหรอ <laughs> อ๋อใส่เข้าจากข้างในครับอืม ไม่จากข้างนอกไม่ใช่ครับอ๋อไม่เกี่ยวมันนั่นเหมือนกันเอออ้าวงงเองผม <laughs> อ่ะ ปึ๊บ นี่ อ่าก็ ติดเข้าไปซ้ายขวาเหมือนกันเลย ปึ๊บ อืมโอเค มันผิดข้างอ่ะผมก็จำเพราะว่ามันต้องข้างนี้นะครับแต่ว่าทำไมมันถึงมันกดไม่เข้าอ๋อติดตัวนี้อยู่นี่จะมีจังหวะนี้เพื่อนๆดูที่ตัวนี้นะครับเห็นปะมันมีแง่งๆตัวนี้อยู่มันติดตรงนั้นครับเราต้องตัดออกให้หมดอืมโอเค เนี่ยมันงั้นมันก็ไม่เข้าผมก็ว่าอยู่ว่ามันพอดูแบบแล้วมันต้อง มันต้องต่อเข้ากับด้านข้างแบบนี้ อ่า นี่เอามาอีกทีเมื่อกี้เราตัดทิ้งไปแล้วนะดูใช่ไหม นี่ แกร็บอ่าอู้เกือบผิดพลาดไปนะเห็นไหมครับเนี่ยมันจะชอบมีแบบนี้นะครับการต่อพวกนี้ธรรมดาปกตินะครับไม่มีปัญหาแล้วก็ค่อยๆแก้แก้กันไปเรื่อยๆนี่อ่า เข้าอย่างนี้อ่า ปึ๊บ ต่อประกอบ เนี่ยสนุกไม่ความสนุกของมันนะครับเราก็ต้องเหมือนถ้าเกิดเอ้ยมันผิดพลาดมันอะไรก็ต้องหาวิธีแก้ไปเรื่อยๆนะซึ่งไม่ได้ยากเกินไปนี่อ่า ใส่เข้าไปอือ เข้าล็อกนี่เป็นแง่งนี้อยู่ เราก็ เฮ้ยถูกปะเนี่ย เออ เป็นแง่งนี้อ่ามันต้องแบบนี้ผมว่าครั้งนี้ผมใส่ผิดละ ใช่ใส่ผิดจริงด้วย อ่า อันนี้ต่ออ๋อถูกแล้วนี่มันก็ไปอย่างนี้ใช่ปะ เออถูกแล้วถูกแล้วโอเคมาตัวเสร็จแล้วครับเหลือขาซึ่งขาที่นี่ป้อมจังเลยนี่ ป้อมมากนะครับก็ไม่ยากมันเหลือไม่กี่ตัวแหละเราเอามาลุยกันก็เท้าก่อนเลยนะครับข้างซ้ายข้างขวา บี หนึ่ง อ่ามา บี หนึ่ง คู่กับ อี หนึ่ง บี สอง คู่กับ อี สอง ผมแกะเป็นคู่คู่คู่ไปเลยนะจะได้ชัวร์ๆอ่า บี หนึ่ง อี หนึ่ง อี สอง อ่ะ อี หนึ่ง กับ อี สอง E อี หนึ่ง อี สอง อ่า อี หนึ่ง อ่ะ อี สอง เออก็ดีนะเออต่อแบบนี้ก็ดูดูน่าจะดีขึ้นนะครับ บี สาม บี ห้า นะ นี่สามกับห้า นี่ บี สาม นี่ บี ห้า อ่า ง่ายง่ายง่ายต่อไปก็เป็น เอฟ สาม เอฟ สาม เอฟ สี่ อ่า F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  อยู่นี่อ่า เอฟ สาม อ่าและ เอฟ สี่ อ่า แล้วก็ บี แปด อีกหนึ่งตัวอันนี้สำหรับข้างนี้นะครับ B บี แปด โอเค ที่เหลือทั้งหมดก็จะเป็นอีกข้างหนึ่งเลยจบไม่มีอะไรแล้วอันนี้ โอเค นี่แกะยากนิดนึงอึ๊บ อ่าแล้วก็ที่เหลือก็ตรงนี้ข้างนี้โอเค เฮ้ยใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วครับไม่ยากนี่ขั้นตอนที่ขาแล้วพอขาหมดต่อประกอบครบเสร็จก็ได้แล้วครับอ่ะ ไม่ยากเกินไปตัวนี้อ่าใส่มา บี หนึ่ง อี หนึ่ง ปึ๊บแล้วก็ บี สาม ใส่เข้าหันไปทางซ้ายอย่างนี้แสดงว่านี่คือขาขวาแน่ๆอ่าเพราะว่ามันต้องต่อเข้ากับลำตัวใช่ไหม เอ้ยกดไม่ลงครับ ต้องฝืนมันลงไปโอ้โหแข็งนิดนึงถ้าแข็งอย่างนี้ก็ดีคือมันน่าจะแข็งแรง <laughs> เดานะเดานะว่าน่าจะแข็งแรงเพราะว่ามันแข็งนะครับอ่าต่อไปก็ บี แปด อยู่งี้หันออกไปฟืบ อ่าโอเคอ๋อมันเหมือนเป็นแบบเป็นขาเป็นข้อต่อมันนั่นแหละพูดง่ายๆนะ ฟืบอันนี้ตัว แง่งๆนี้อยู่ข้างหน้าอยู่แบบไหนเอ่ยเราต้องดูก่อนโอเคอยู่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราครอบเข้าไป เข้าไปที่ไหนเอ่ย อืมต้องเข้าไปตรงรูนี้เลยนะครับรูใหญ่เลย แล้วก็กดให้มันแน่นกันสองข้างโอเค อ้าวนี่ก็เป็นขาซ้ายดิทั้งนั้น <laughs> เอออ้าวกลับกันเฉยเลย ตอนแรกทำท่าเหมือนจะเป็นขาทางนู้นต่อไปต่อมาอ้าวเฮ้ยเป็นอีกทางเฉย อันนี้ยากหน่อยต้องกดแรงนิดนึง เออโอ้ยเจ็บมือเจ็บมือ <laughs> อึ๊บอ่าชึบโอเคแล้วก็ใส่ปิดตรงนี้ อืมตึ๊บแล้วอย่างนี้อ่าโอเค หน้าหลังอ่า สามเหลี่ยมอยู่หน้า สามเหลี่ยมนี้อยู่หน้าอ่าโอเค ใส่เข้าไปล็อก นี่เข้ารูกรึบ แล้วก็อีกข้างฮึบกรึบเรียบร้อยเอเสร็จ จบอ่ากลับข้างกันนิดนึงนะครับมันอยู่แบบนี้ <laughs> อ่าคราวนี้นะครับมาเรามาต่อประกอบกันครับซึ่งตรงนี้อู้อู้ เอ่อ เอ๊ะตัวขาของผม อ๋อมันไม่เหมือนกันแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะ โอเคมาเรามาต่อประกอบกันเลยครับก็ตัวนะครับผมแนะนำนะ ใส่ขาใส่แขนแล้วใส่หัวทีหลังนะครับเพราะว่าพวกขาแขนมันชอบแข็ง เอ้ยตัวนี้ไม่แข็งแฮะตัวนี้ใส่ง่ายเฉยเลย ติดแก๊ปเข้าไปอยู่เลยไม่ต้องอะไรมากเลย อ้าวเฮ้ยตัวนี้ง่ายครับเออ เอาขายืนยังไงทีนี้ ขายืนยากเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยลองมาปรับแต่งดูเราลองใส่เข้าไปก่อน นี่แขนยากนิดนึงที่ผมบอกไปนะครับอ้าว อันนี้ก็ต้องจับดีๆเลยต้องดันกับแขนอีกข้างให้ตรงกลางกึบ หลุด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  อืม โอเค ที่ผมบอกไปแขนกับขาเนี่ยจะเป็นส่วนที่ยากนิดนึง ต้องจับดีๆ อ่า โอเค แล้วก็หัวติด เฮ้ย ง่ายเหอะ เป็นตัวที่เรียกว่ากดแก๊บแก๊บแก๊บโอ้โห ตรงนี้หัวยากต้องฝืดนิดนึง โอเค อ่า เสร็จจบครับ ทีนี้ก็เหลือขาดแค่ อ่า ขา เออ ไม้ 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 ดาบ มีด อาวุธ ทวน ไม่รู้เรียกอะไรเนี่ย อาวุธนี้ <laughs> อ่า ใส่เข้าไปที่แขน อึ๊บ ปิ้ง เสร็จเรียบร้อย mecha กวนอูของผม เสร็จ อ่า ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ยังไม่ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังจะมีสติกเกอร์อีกเล็กน้อยที่อาจจะต้องติดเพิ่มตรงนี้นะ ก็จะเป็นลายต่างๆ ตามตัวตามอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ชัวร์ดูจากหน้ากล่องเราก็ได้นะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นพวก อืม เนี่ย เนี่ย พวกลายตามนี้ใช่ไหม อ่า ลายที่ตามเหมือน ชายของเสื้อประมาณนั้นนะครับ อ่า โอเค ข้างหน้าข้างหลังมีบอกไหม ข้างหลังไม่มีบอก อ่ะ โอเค ประมาณนั้น นั่นแหละ ก็ลองหาติดดูตรงไหนที่มันรูปมันเข้ากันได้ก็ติดไปนะครับ เยี่ยม สวยงาม อ่า ตรงนี้มันจะขยับได้ไม่ครบทุกข้อต่อเหมือน สิบสาม ข้อต่อนะครับ แสดงว่าไม่ถึง อย่างเช่นตรงเนี้ย แขนเนี่ยขยับออกเข้าได้เล็กน้อย ไม่ได้ขยับได้เยอะ แต่ขยับขึ้นลงได้ที่ตรงข้อศอกนะครับ มือก็ขยับได้เล็กน้อย ไม่มาก ขยับมากหลุด เห็นปะ ต้อง ต้องขยับแบบแค่พอดีพอดี อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ได้นิดหน่อย หัวหมุนได้ไหม หัวหมุนได้ อ่า ตัว ตัวไม่ได้ที่ตัวเอวไม่ได้นะครับ ได้ที่ขาไปเลย แล้วก็แขน แล้วก็หัวไหล่ ข้อศอกอะไรพวกนี้นะครับ น่าจะประมาณ แปด ข้อต่อไม่ถึง สิบสาม ประมาณนั้นนะ โอเค แต่ก็ถือว่าสวย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ได้นะครับ ตอนแรกผมเห็นกล่องมันมาใหญ่ นึกว่าตัวใหญ่กว่าเดิม สรุปแล้วผมเปรียบเทียบกับตัวเก่าให้ดู เอ้า เตี้ยกว่าเดิม เล็กกว่าเดิม <laughs> ปากว่าทำใหญ่มากไง แต่จริงๆมันลงมันเล็กกว่าเดิมนิดหน่อย นิดหน่อยไม่มากนะครับ แต่ก็ เออคือรายละเอียดอะไรมันดูเยอะกว่า ดูมีอะไรมากกว่า ตัวตัวผมชอบนะ เท่ดีนะอ่า เดี๋ยวผมก็ติดสติ๊กเกอร์ให้ครบถ้วน มาดูกัน เสร็จออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ที่ติดสติ๊กเกอร์อยู่แค่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็จะได้ Mecha Hero Warrior วันนี้ผมได้เป็นตัวกวนอูมานะครับเมื่อที่ดูไปในตอนต้นนะครับ มันจะมีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน อยากได้ตัวไหนจัดได้นะครับ นี่อ่า ตัวแรกสีแดง สีเขียวกวนอู แล้วก็อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจ ชื่อมีบอกไหมลีบงเหรอ มีลีบงใช่ป่ะ กวนอู แล้วก็ เจ้ายุ่น ไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> ประมาณนั้นนะครับ อ่า สวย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 เอาไว้ตั้งโชว์อีกหนึ่งตัวเท่มาก วู้ อยากได้บ้าง ผมให้สินค้าไว้ที่แท็กไปใน YouTube Shopping ที่มันจะเด้งขึ้นมา หรือไม่ก็ลิงก์ใต้วิดีโอหลายๆแพลตฟอร์มเลยนะครับ หุ่นยนต์แปดข้อต่อแล้วกัน หัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เท้าหมุนได้ไหม แปด เก้า อ่ะ เก้า เอวไม่ได้ โอเค หุ่นยนต์ เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่ะ มือได้ สิบ สิบเอ็ด หุ่นยนต์ สิบเอ็ด ข้อต่อ mecha ห้า กวนอู้ กวนอู้ เย่ อู้ สามก๊ก สามก๊ก อ่ะ วู้ ฝากไปแล้วแชร์ใจกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้มีของใหม่เพื่อนจะรู้จักเป็นคนแรกๆเลย เจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ